ตอนนี้อาจารย์จะมาสอนวิธีการใช้เนื้อดินญี่ปุ่นนะครับ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับการใช้ดินญี่ปุ่นแล้วนะครับ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อที่เราจะใช้นะครับ เราจะใช้ยี่ห้อนี้เนาะ อาจารย์ขอเน้นเนาะ นักศึกษาหลายคนน่าจะเคยใช้แล้ว อาจารย์ไม่แนะนำยี่ห้ออื่นเลย นะครับ ยี่ห้อนี้ถือว่าเป็นดินญี่ปุ่นที่มีคุณภาพดีที่สุดละ นะครับ เพราะเมื่อเวลาเขาแห้งเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ค่อนข้างเบานะครับ ค่อนข้างเบา นะครับ เหมาะกับการสร้างงานประติมากรรมดีที่สุดแล้วนะครับ ขอให้เลือกใช้ยี่ห้อนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงถ้าเทียบกับยี่ห้ออื่น นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้หลักๆนะครับ ก็คือ หนึ่ง ดินญี่ปุ่นนะครับ สอง นะครับ พู่กัน พู่กันขอให้อาจจะเป็นเลือกไซส์ใหญ่นิดนึงนะครับ ในการที่จะมาลูบแต่ง นะครับ ในการขึ้นโครงตอนแรกนะครับ ขอให้เป็นไซส์ใหญ่หน่อยจะได้ง่ายนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ อ่ะ ดูวิธีการทำก่อนนะครับ เป็นการทบทวนเนาะ ก่อนเราทำงานนะครับ เอาตาเก็บก่อน เอาตาเก็บก่อนนะครับ เปิดปากถุงให้กว้างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ควักเนื้อดินมานะครับ ควักเนื้อดินมา นวดนะครับ แล้วก็เอาเนื้อดินที่เราได้มาตอนแรกเนี่ยมันจะมีความเหนียวที่อาจจะเหนียว อาจจะมันจะมีลักษณะหนืดนิดนึงนะครับ ขอให้นักศึกษาเอาไปจุ่มน้ำนิดนึงก่อนนะครับ จุ่มน้ำแบบนี้นะฮะ จุ่มนิดเดียวไม่ต้องเยอะนะฮะ แล้วก็นวด นวด นวดให้น้ำกับเนื้อดินเข้ากัน ดินมันจะแฉะขึ้น ดินมันจะนุ่มขึ้นนะครับ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ มันยังแฉะอยู่ ให้เรานวดไปเรื่อยๆ นวดให้น้ำ กับเนื้อดินเนี่ยมันเข้ากัน เราจะได้เนื้อดินที่นุ่มขึ้น พอเราได้เนื้อดินที่นุ่มขึ้น ตอนนี้เราก็จะเริ่มแปะนะครับ เวลาแปะให้นักศึกษาวางแผนนะครับ เวลาทำทำทีละครึ่ง ไม่ควรทำทีเดียวสองด้านพร้อมกัน เพราะว่าถ้าเราทำฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยมืออีกฝั่งหนึ่งเรา เราจะทำให้ดินญี่ปุ่นฝั่งที่เราทำเสร็จแล้วเสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาทำทำทีละฝั่ง นะครับ อาจารย์จะเลือกฝั่งขวาก่อนนะครับ ฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่ถนัด เวลาทำนะครับ ดูนะฮะ จับให้ถนัดนะครับ แล้วก็ปั้น นะครับ ส่วนใหญ่ใช้หัวแม่โป้งเรานะครับ ในการที่จะวางเนื้อดินแล้วก็กด กดเขาลงไป แบบนี้นะครับ บางๆนะครับ แต่ก็พยายามให้เป็นเนื้อหนาขึ้นมาจากตัวโฟมประมาณสักมิลถึงสองมิลนะครับ ไม่ใช่ไปบางจนเห็นเนื้อโฟมเลยก็ไม่ได้นะครับ ก็คือมันก็ต้องมีความหนาคุมเนื้อโฟมนิดนึง อย่าไปบางจนเห็นเม็ดนะครับ อย่างน้อยอาจารย์ว่าน่าจะสองมิลสามมิลขึ้นไปแหละนะครับ ค่อยๆพอกไปทีละนิด ใช้หัวแม่โป้งเราค่อยๆกดนะครับ ค่อยๆกดเนื้อดินไปเรื่อยๆ เคยทำกันมาอยู่แล้วนะครับ รองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นนะครับ รองพื้นก่อน ใช้ดินญี่ปุ่นรองพื้นก่อนนะครับ เวลาคุณพอกเนื้อดินญี่ปุ่นนะครับ พยายามให้เนื้อดินแน่นนะครับ แบบนี้นะครับ อย่าให้เห็นเรื่องของสีของโฟมสีขาวๆโผล่ออกมานะครับ พยายามให้เป็นเนื้อดินที่มีความหนาสม่ำเสมอไปนะครับ สำหรับคนที่แกะแหว่งก็สามารถที่จะเติมได้เลยในขั้นตอนนี้นะครับ ตรงไหนที่เรารู้สึกแหว่งเราสามารถเติมเนื้อดินได้เลย นี่เราจะใช้พู่กันนะครับในการที่จะจุ่มนะครับ แล้วก็ ใช้พู่กันขูดไปตามวอลลุ่มนะครับ แต่งไปตามวอลลุ่ม ตรงไหนที่เป็นรายละเอียดเนี่ยให้จิ้มลงไปเลยนะครับ จิ้มเอาพู่กันเนี่ยจิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ปาดนะครับ ปาดแต่งวอลลุ่มข้างในอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามือเราจะเข้าไม่ได้นะครับ พอเรามือเราตรงไหนที่มือเราเข้าไม่ได้เนี่ย ให้เราใช้พู่กันนะครับ ลูบไปแบบนี้นะครับ ใช้พู่กันแต่งโทษทีครับ ใช้พู่กันแต่ง พื้นที่โค้งไงโค้งตามนะครับ ลักษณะคล้ายๆกับเราใช้อุปกรณ์ไม้ปั้นแหละครับ เอาให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ไม้ปั้นแต่งวอลลุ่มเนื้อดินญี่ปุ่นให้เรียบร้อย เก็บผิวโฟมนะครับ เก็บผิวโฟมในชั้นแรกบางๆนะครับ ใช้พู่กันรูปแต่งนะครับ พู่กันให้มีขนาดใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะว่าจะลูบและกินพื้นที่ได้ดีกว่า ของอาจารย์เป็นร่องลึกนะครับ อาจารย์จะยัดนะครับ ใช้ปลายพู่กันเนี่ยยัดเข้าไป ยัดเนื้อดินญี่ปุ่นเข้าไป แล้วก็แต่งวอลลุ่มขึ้นมา ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆไล่ไปให้ดีนะครับ ชั้นนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นชั้นผิวนะครับ คุมเนื้อโฟมนะครับ อาจจะยังไม่เสร็จที่ชั้นนี้นะครับ อาจจะต้องมีการเพิ่มเติมวอลลุ่มนะครับ ให้มีความสมจริงต่อไปนะครับ แต่ว่าขั้นตอนแรกนักศึกษาต้องใช้ดินญี่ปุ่นในการคุมก่อนนะครับ ในการคุมผิวโฟมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาแต่งวอลลุ่มนะครับ เวลาทำอะไรก็ระมัดระวังนะครับนะครับ ใช้พู่กันแต่งวอลลุ่มนะครับ พื้นที่โค้งไงโค้งตามนะครับ พื้นที่โค้งแบบนี้โค้งนะครับ โค้งออกแรงกดนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไล่เนื้อดินญี่ปุ่นให้เป็นวอลลุ่มนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับเวลาคุณทำเบ้าตานะครับ เดี๋ยวพอคุณทำเสร็จแล้วคุณต้องเอาลูกตามาวางเทียบด้วยนะครับ เอามือเราจุ่มน้ำนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพอคุณแต่งเบ้าตาตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคุณต้องลองเอาตัวแก้วตาที่เราทำไว้นะครับ มาลองใส่ที่เบ้าตาดูนะครับ ต้องใส่ได้ตามตำแหน่งเดิมนะครับ ต้องเช็คครับ ต้องเช็คก่อน ไม่งั้นเดี๋ยว ก่อนที่ดินมันจะแห้งนะครับ เพราะถ้าดินแห้งไปแล้วตอนนี้คุณต้องแกะทิ้งเสียดายนะครับ เพราะฉะนั้นเราเช็คก่อนว่าเบ้าตาของเราเนี่ย มันสามารถ ใส่ แก้วตาไปได้เหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะว่าเราเวลาเราพอกเนื้อดินญี่ปุ่นไปมันจะมีความหนานะครับ ก็เลยต้องเช็คก่อนนะครับ ให้เช็คแบบนี้ก่อนนะครับ เช็คทั้งด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้าง นะครับ ต้องเช็คก่อน พอได้ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ นำไปตากแดดได้เลยครับ เอาชิ้นงานมาตากแดดนะครับ การตากแดดนี้ถือว่าดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าเนื้อดินจะแห้ง นะครับ ไม่เกิดอาการแตกร้าว นะครับ แล้วมันก็จะเซ็ตตัวเร็วด้วย การหดตัวของดินญี่ปุ่นก็จะมีน้อยนะครับ เพราะนั้นถ้าแดดแรงๆแบบนี้นักศึกษาทำเสร็จแล้วเนี่ย ให้เอามาตากแดดได้เลยนะครับ พอตากแดดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ